วัดโคกสุภารามนะคะ
ทั้งหมดแปดสิบ
นี่ค่ะ นี่ ผ่อนนี่ อ๋อนี่ค่ะ ในนามเจ้าภาพถวายน้ำปานะ เพจเมษาสายบุญ SURINTV เพจสายบุญ SURINTV นะคะ
โร ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
ถามว่าทำไมถึงเรียกแม่ชีก็ถือศีลแปดเท่ากับแม่ชีนั่นแหละ แต่ที่แน่พอวันนี้มันมีของพิเศษ ต้องตาย
สามเณรท่านออกสองพอเห็นโยมเยอะแล้วท่านจะไม่กล้าโยมกล้า เอากินเมื่อไรเล่นเหรอ
วันนี้มีข้าวมันไก่นะพิเศษนิดนึงตักเอา จะชาตินิดนึงก็
ทีนี้
จะมาถ่ายรูปยัง
จะภาพก็ถ่ายรูปแล้วใช่ไหมคะ
เปนทปาตาปฏิเสวามิ เนมันทนายังนวิโภสนารติยาพระมจริยานุขหายานอิติปุรานันจะมินวันตเวทนานาอุปาเทสามิ ยาตราตเมภเวสติอนวัตตาต เชิญรับประทาน อ่า ฉันเบาๆนะ ไม่ค่อยฉัน
ตาดำตาหกไม่ต้องจับ
เนี่ยไปล้าง โอ้โห ให้ ขนจานไปล้าง
คนแบบนี้ก็เดินลา
อืม